วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สุดคลาสสิกจากคาวาซากิในปี สองพันยี่สิบห้า กับรุ่น Kawasaki W แปดศูนย์ศูนย์ ที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าเป็นซุปเปอร์ไบค์เรโทรเพราะรูปลักษณ์ย้อนยุคแต่ข้างในแฝงเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ครบเหมาะสำหรับสายรักความเท่และเอกลักษณ์แบบอังกฤษยุค หกสิบ ที่อยากได้ความแรงและความมั่นใจในการขับขี่ ในยุคปัจจุบัน W แปดศูนย์ศูนย์ คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ดั้งเดิมกับเทคโนโลยีที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยตัวรถมาในแนวเรโทรสุดคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ พร้อมกรอบโครเมียมถังน้ำมันทรงหยดน้ำสุดเนียบ และโลโก้ตัว W ที่สืบทอดตำนานจากยุค หกสิบ ตัวบอดี้ใช้เหล็กจริง ไม่ใช่พลาสติก ให้ความรู้สึกหนักแน่นงานประกอบละเอียดทุกจุดตั้งแต่บังโคลนโครเมียมเงาวับไปจนถึงเบาะหนังทรงถักโรที่เย็บลายอย่างประณีตล้อหน้าขนาด สิบเก้า นิ้ว และล้อหลัง สิบแปด นิ้ว ช่วยให้ทรงรถดูสูงโปร่ง และได้ feel คลาสสิกเต็มขั้นการจัดวางองค์ประกอบโดยรวมยังคงความสมดุล ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปแค่เห็นก็รู้ว่ารถรุ่นนี้เกิด มาเพื่อคนรักความเรียบหรูเหนือกาลเวลา เมื่อมองใกล้ๆจะเห็นรายละเอียดที่คาวาซากิใส่ มาอย่างพิถีพิถัน ทั้งสีตัวถังแบบเงาพิเศษ ที่สะท้อนแสงสวยงามเมื่อโดนแดดโครงสร้างเหล็กกล้าแข็งแรง และการเลือกใช้โครเมียมในตำแหน่งที่พอดีไม่มาก จนดูเก่า แต่พอให้กลิ่นอายวินเทจสำหรับใครที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ W แปดศูนย์ศูนย์ ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีเสน่ห์ทางสายตามากที่สุดในคลาสนี้ มาดูส่วนของแผง control กันบ้างหน้าปัด เป็นแบบอนาล็อกคู่เข็มซ้ายขวาแสดงรอบเครื่องและความเร็วชัดเจน พร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กที่ให้ข้อมูลจำเป็นเช่นระยะทางน้ำมัน และเวลาแฮนด์บาร์ยกสูง ในระดับพอดีช่วยให้ท่านั่งขับขี่สบายไม่ต้องก้มหลังมากเกินไปตำแหน่งพักเท้าอยู่กลางๆทำให้การควบคุม เป็นธรรมชาติเบาะนั่งสูงกำลังดีไม่สูงเกินสำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่เมื่อขี่ในเมือง หรือจอดในที่แคบก็ไม่รู้สึกว่ารถหนักหรือเทอะทะเกินไป พูดถึงหัวใจของ W แปดศูนย์ศูนย์ กันบ้างเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี แบบ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยอากาศ ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตระกูล W ที่เน้นแรงบิดในรอบต่ำถึงกลางเสียงเครื่องแน่นนุ่ม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบเครื่องสูบคู่แนว ตั้งให้ความรู้สึกคล้ายรถยุโรปยุคเก่า แต่มีการตอบสนองที่ทันสมัยกว่าการส่งกำลังนุ่มนวลระบบเกียร์ ห้า สปีดทำงานได้แม่นยำ และยังมาพร้อมคลัตช์แบบ Assist Slipper ช่วยให้กดคลัตช์เบาและป้องกันท้ายสะบัดตอน change เกียร์ลงแรงๆได้อีกด้วยเหมาะกับทั้งมือใหม่และมือเก่า ในเรื่องสมรรถนะ W แปดศูนย์ศูนย์ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งขันความเร็วสูงสุด แต่เน้นความ smooth และเสถียรขณะขับขี่ ในชีวิตประจำวันอัตราเร่งช่วงต้นดีขับในเมืองสบายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย และถ้าออกทริปนอกเมืองก็ยังคงนิ่งมั่นใจที่ความเร็วกลางๆเครื่องยนต์ให้แรงบิดต่อเนื่องพอสำหรับการเร่งแซงบนทางหลวงหรือขึ้นเขาได้อย่างไม่เหนื่อย ระบบกันสะเทือนเป็นแบบโช้คหน้าเทเลสโคปิก และหลังแบบคู่ปรับระดับได้นุ่มนวล แต่ไม่ยอวบจนเสียการทรงตัวเหมาะกับสภาพถนนทั่วไปในบ้านเราระบบเบรกหน้า และหลังเป็นดิสเบรก พร้อม เอ บี เอส ให้ความมั่นใจในการหยุดแม้บนถนนเปียกหรือทางลาดชันการบังคับเลี้ยว ด้วยล้อหน้าขนาดใหญ่ทำให้การเข้าโค้งนุ่ม และนิ่งกว่ารถทั่วไปเหมาะกับการขี่ชิวๆไม่เน้นหวดเร็วแต่ ให้ความรู้สึกมั่นคงและหรูในสไตล์ผู้ดี ด้านความสะดวกสบายในการขับขี่เบาะหนังหนานุ่ม นั่งได้ทั้งคนขับและผู้ซ้อน โดยไม่เมื่อยง่ายเหมาะกับการขี่ท่องเที่ยวระยะกลางๆถังน้ำมันขนาดกำลังดีสามารถวิ่งได้ไกลพอสมควรต่อการเติมหนึ่ง